สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคินอินดี้ครับ มาครับวันนี้พามากิน KFC ครับ
No.
ลูกชายอยากกินครับสวัสดีครับก่อน
นี่ครับแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ อคินจะพาไปกินไก่ KFC ครับ ไปครับ เจอกันข้างในเลยครับ อคิน สวัสดีครับ
ครับ
อคินจะมาทำอะไรวันนี้
กินไก่
กินไก่อะไร
กินไก่อะไร
ไก่
ไก่ KFC ครับพามากินไก่ KFC ครับ ลูกชายอยากกินครับ ฝนตกเลยไม่ได้ไปโรงเรียนครับวันนี้ ไข่พร้อม ไปครับไปเจอกันข้างในเลย
กลับบ้านทางที่ร้านค่ะ
กินอะไร
มาเป็น08309นะคะ เป็นไซส์เอลูกค้าไซส์ใหญ่เลยไหมคะเท่า10 บาท349 บาท
กินอะไร มานั่งรอ ให้แม่ถือมาให้ เดินไป นั่งตรงไหน ไปนู่น นั่งโต๊ะไหนรอ เข้าไป สวัสดีครับ กินมากินอะไร ไก่ KFC คิวไม่ได้กินเลยดิคิวไปเรียน
เดี๋ยวห่อไปให้คิวก็ได้
กินหมดเลยดิ
เดี๋ยวห่อไปให้คิวด้วยนะลูกนะ
ห่อกระดูกดิห่อกระดูกให้คิวดิ หนูก็จะไปทำมันสิลูก
กินน้ำ กินน้ำ มันเย็นเลยดิ ซุ่มมัน เศร้าเย็นก่อน
กินอันไหน นี่ไงหนูชอบ หนูกินอันนี้ดิช่วย ด้วย เป็นไฟอะไร
ร้อนมากลูก เอาแบบ
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเหรอ เอาน้ำจิ้มไป ผมไม่ได้เปิดในของผม ไม่ร้อน กี่บาท แพงจัง อ๋อ
ห้องน้ำ
มันมาได้ดับ พอตั้งประหยัดแบตไว้ มันถ่ายอยู่ ร้อน
อร่อยไหม
ห่อไปให้พ่อตาหน่อยเขา ห่ออย่างให้พ่อตาหน่อย
อายอายช้างดัก
อันไหนหรอมันเผ็ด
มันเผ็ดนะลูก
นี่
โอ้ กินเยอะๆเลย
ห่อกระดูกไปให้โตพร้อมบ่
มันเย็นมาแม่บางลูก ไม่เย็น
กระดูกซิมเบอร์
หลายกินหลายเพราะมันเย็น
ไอกินไก่จุ๊บๆอร่อยไหมครับ
บุกโกะ
เยี่ยมไหม มาครับ พาลูกชายมากิน อร่อยไหม เราชอบกินไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ กินเยอะ กินได้ไหมไม่เย็นเท่าไหร่
ต้องกลับไปกินยาแล้ว เรียกว่า
ให้แม่ปิดฝาให้มันจะความ มัน ไม่เย็นเท่าไหร่
เอากินออก อยากชอบกินหนังอยากจิ้มก็เลย
อ่อนหมดเลย ทอดเสร็จใหม่ๆมั้ง มาครับ น้องคินพามากิน KFC ครับ ร้อนมาก เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ ไก่ไม่ค่อยเน้นครับ เน้นน้ำ จุดประสงค์ที่มาอยากกิน KFC คืออยากมากินน้ำ อารมณ์ กินแล้ว ที่กินหน่อยแค่300-400กินไม่ถึง100เลย
จะมีโปรวันอังคารอยู่ เอาไหม
เอาไปทำไม
โปรอะไรวะ159
ก็เอาไปทำไม มันอิ่มแล้วเนี่ย อิ่มยัง กินก็ไม่หมด จุ๊บจุ๊บ วางไว้
169 9 ชิ้น
อย่างลูก แซ่บๆน้ำกันครับ
ไหนอิ่มแล้วเหรอ
อายินพูดดิฝากติดตามช่อง
ใส่รองเท้าไม่ถูกข้างลูก เปลี่ยนก่อน
ตัวตึง ไปครับ ฝากกดติดตามช่องนาคินอินดี้ด้วยครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับไปครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ บาย